เวลาเราเห็นใบสะระแหน่เขียวๆบนจานอาหารไทย อย่างพวกลาบน้ำตก หรือยำต่างๆ เนี่ยนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่เราก็อาจจะคิดว่าอ๋อก็แค่ผักโรยหน้าให้มันสวยๆ มีกลิ่นหอมนิดหน่อย แค่นั้นเองหรือเปล่า
ใช่เลยครับ เป็นภาพจำที่แบบติดตาคนส่วนใหญ่เลยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทความสะระแหน่ ผักหอมมากสรรพคุณ ซึ่งเอ่อมันชี้ให้เห็นเลยครับว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเบื้องหลังใบเขียวๆกลิ่นหอมๆเนี่ยมันมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่เยอะกว่าที่เราคิดนะ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันว่า จริง ๆ แล้วเจ้าสะระแหน่ หรือชื่อวิทยาศาสตร์เขาคือ Mentha cordifolia เนี่ย พืชตระกูลมิ้นท์ชนิดนี้มีดีอะไรบ้าง แล้วเราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงให้คุ้มค่ากว่าแค่แต่งจานนะเนาะ
ครับ
เริ่มกันที่สรรพคุณเด่นๆ ที่หลายคนอาจจะพอคุ้นๆหูอยู่บ้างนะ อย่างแรกเลย เรื่องหวัดคัดจมูกเนี่ย ในสะระแหน่เขามีสารสำคัญคือเอ่อที่เรียกว่าเมนทอลนะครับ ตัวนี้แหละที่ให้กลิ่นหอมเย็นๆที่เป็นเอกลักษณ์เลย
อ๋อ เมนทอลนี่เอง แล้วในบทความเขาอธิบายเพิ่มไหมครับว่ามันช่วยยังไง ครับ คือกลิ่นเย็นๆของเมนทอลเนี่ยมันไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นเฉยๆนะครับ แต่มันเหมือนไปช่วยกระตุ้นตัวรับความรู้สึกเย็นในจมูกเราทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันหายใจโล่งขึ้นจริงๆ ลดอาการคัดจมูกได้ดีเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนที่เขาชอบให้ดื่มชาสะระแหน่อุ่นๆ หรือว่าสูดไอน้ำเวลาเป็นหวัดกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ วิธีนั้นเลย แล้วนอกเหนือจากเรื่องหวัดโดยตรงนะ กลิ่นหอมเย็นๆนี่แหละ ยังมีผลดีต่อระบบประสาทด้วยนะครับ ช่วยให้สมองเราปลอดโปร่งขึ้น ลดความเครียดได้
จริงเหรอคะ อันนี้น่าสนใจมากเลย เหมือนกับคนทำงานหนักๆ หรือว่าเอ่อคนที่นอนไม่ค่อยหลับงี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ บทความเขาก็ชี้ว่าอย่างนั้นเลย การได้กลิ่นสะระแหน่อ่อนๆ หรือดื่มชาก่อนนอนเนี่ย ก็อาจจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้น สมองโล่งขึ้นได้ครับ
อืม มีประโยชน์กว่าที่คิดจริง ๆ ค่ะ แล้วมีเรื่องไหนอีกคะที่บทความเขาเน้น
อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ระบบย่อยอาหารครับ อันนี้คนอาจจะไม่ค่อยนึกถึงเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยได้ยินเลย มันช่วยยังไงคะ
คือสะระแหน่เนี่ยเขามีคุณสมบัติช่วยขับลมได้ดีครับ ลดอาการท้องอืด จุกเสียดแน่นท้อง แล้วก็ยังเอ่อเหมือนช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำดี น้ำย่อยบางอย่างด้วยทำให้การย่อยอาหารมันทำงานได้ดีขึ้น
อ๋อเหรอคะ นั้นใครที่กินข้าวแล้วรู้สึกอึดอัดแน่นๆท้อง ลองเคี้ยวใบสะระแหน่สดๆ หรือดื่มชาตามก็น่าจะช่วยได้สิเนาะ
ถูกต้องครับ น่าจะรู้สึกสบายท้องขึ้นนะ แล้วก็อีกเรื่องที่คนน่าจะคุ้นเคยกันดีคือเรื่องดับกลิ่นปากไงครับ
อ่า อันนี้ใช่เลยค่ะ รู้สึกสดชื่นทันที แต่ในบทความมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ นอกจากความสดชื่น
มีครับ นอกจากความรู้สึก fresh fresh จากเมนทอลแล้วเนี่ย บทความเขายังอ้างอิงงานวิจัยบางชิ้นด้วยนะ ที่บอกว่าสารสกัดจากใบสะระแหน่เนี่ย มันมีฤทธิ์ไปช่วยยับยั้งเอ่อการเติบโตของแบคทีเรียบางชนิดในปากเราได้จริง
โหดีจังเลย แบคทีเรียพวกนี้ก็ที่เป็นสาเหตุกลิ่นปากใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุของปัญหาเหงือกด้วยนะ มีระบุชื่อแบคทีเรียที่น่าสนใจด้วยอย่างอีโคไลที่เรากลัวๆกันเรื่องท้องเสีย กับ Staphylococcus aureus ที่เกี่ยวกับผิวหนังอักเสบติดเชื้อ
โหสะระแหน่เนี่ยนะ สามารถยับยั้งเชื้อพวกนี้ได้ในการทดลอง
ใช่ครับ ในหลอดทดลองนะ ซึ่งก็นับว่าเป็นข้อมูลที่แบบ เฮ้ย น่าสนใจมาก ถึงจะต้องไปศึกษาในคนจริง ๆ ต่อไปก็เถอะ แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าศักยภาพมันมีมากกว่าแค่เรื่องกลิ่นจริง
จริงด้วยค่ะ เห็นภาพเลยว่าไม่ใช่แค่ผักโรยหน้าจริง ๆ ทีนี้เรามาดูวิธีเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแบบง่ายๆกันดีกว่าไหมคะ
ๆ ดีเลยครับ เริ่มจากวิธีเบสิกสุด ๆ ที่บทความแนะนำเลยก็คือ ชาใบสะระแหน่
ทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะ
ง่ายสุด ๆ ครับ ใช้ใบสดสัก ห้าถึงสิบ ใบ ล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็ใส่แก้ว เติมน้ำร้อนลงไป แช่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วก็กรองใบออก จะดื่มร้อนๆ หรือรอให้เย็นก็ได้
เติมน้ำผึ้งมะนาวนิดหน่อยก็ได้เนาะ
ใช่ครับ เพิ่มรสชาติได้เลย ดื่มหลังอาหารก็ช่วยย่อย หรือดื่มอุ่นๆ ก่อนนอนก็ช่วยผ่อนคลายดีครับ
หรือถ้าอยากได้อะไรที่มันสดชื่นกว่านั้นแบบดื่มตอนกลางวันร้อน
อ่า บทความก็มีสูตร น้ำสะระแหน่มะนาวครับ อันนี้ก็เอาใบสดมาสักกำมือนึง ปั่นรวมกับน้ำเปล่าเลย แล้วก็กรองเอากากออก
ๆ แล้วก็ปรุงรส
ครับ เติมน้ำมะนาวน้ำผึ้งตามชอบเลย ใส่น้ำแข็งเข้าไป โอ้โห เย็นสดชื่นเลยครับ เหมือนได้ดีท็อกซ์เบาๆด้วยนะ
ฟังแล้วอยากดื่มเลยค่ะ นอกจากเครื่องดื่มแล้วมีใช้อย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีวิธีอื่น ๆ ที่น่าสนใจเหมือนกัน เช่น เอาไปใส่ในอ่างอาบน้ำอุ่น
หรอคะ ช่วยอะไรคะ
ๆ ช่วยให้ผ่อนคลายครับ ลดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ด้วย หรือถ้าโดนแมลงกัดต่อย คันคันบวมบวมๆ ก็เอาใบสดมาบดบดขยี้ขยี้พอช้ำๆหน่อย แล้วก็ห่อผ้าสะอาด ประคบตรงที่เป็น ก็ช่วยบรรเทาได้ระดับหนึ่ง
โห สารพัดประโยชน์จริง ๆ ค่ะ แล้วเหมือนจะเคยได้ยินว่าไล่แมลงด้วย
อ๋อ ใช่ครับ บทความก็พูดถึงเหมือนกัน แค่วางใบสดไว้ตามมุมห้อง หรือใกล้ๆหน้าต่าง กลิ่นของมันก็อาจจะพอช่วยไล่ยุงไล่แมลงบางอย่างได้ครับ
โอ้โห ประโยชน์เยอะมากจริง ๆ ค่ะ แต่ว่ามีข้อควรระวังอะไรไหมคะในการใช้
มีครับ อันนี้สำคัญเลย บทความเขาย้ำว่า คนที่รู้ตัวว่าแพ้พวกพืชตระกูลมิ้นท์หรือแพ้กลิ่นเมนทอลเนี่ย ควรจะเลี่ยงเลยนะครับ เพราะอาจจะระคายเคืองผิวหนัง หรือทางเดินหายใจได้
ค่ะ แล้วก็การใช้แบบเข้มข้นเข้มข้นอย่างพวกน้ำมันหอมระเหยล่ะคะ
อ่าใช่ครับ อันนั้นต้องระวังเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะในเด็กเล็ก ๆ สตรีมีครรภ์หรือคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างเนี่ย ควรปรึกษาหมอหรือผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้จะปลอดภัยที่สุดครับ ไม่ควรใช้เยอะเกินไปหรือต่อเนื่องนานๆด้วย
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปแล้วจากการที่เรามาเจาะลึกบทความนี้กันเนี่ย ก็ทำให้เห็นชัดขึ้นเยอะเลยนะคะว่าสะระแหน่ที่เราเห็นกันบ่อยๆ เนี่ย ไม่ใช่แค่ผักแต่งจานธรรมดาธรรมดาเลย แต่เป็นเหมือนสมุนไพรข้างตัวเราดีๆ นี่เอง มีประโยชน์ตั้งแต่เรื่องหวัด เรื่องย่อยอาหาร กลิ่นปาก ไปจนถึงช่วยให้ผ่อนคลายสบายใจขึ้น
ใช่ครับ แล้วจุดเด่นสำคัญเลยคือ มันหาง่ายมากๆ จะซื้อก็ได้หรือจะปลูกติดบ้านไว้ก็ง่าย แล้วก็เอามาใช้ได้หลายอย่างทำให้เราเข้าถึงประโยชน์ดีๆ พวกนี้ได้ไม่ยากเลยครับ
ขึ้นแบบเนี้ย มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ แล้วพวกผักสวนครัว สมุนไพรอื่น ๆ ที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย มันอาจจะมีของดีมีศักยภาพอะไรซ่อนอยู่อีกเยอะเลยก็ได้ ที่รอให้เราไปค้นพบหรือเอามาใช้ประโยชน์ให้มากขึ้นในอนาคตเนาะ
นั่นสิครับ น่าสนใจมากเลยครับว่ายังมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะเกี่ยวกับพืชผักรอบตัวเรา